สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีคำถามจากเพื่อนๆที่ ส่งเข้ามาให้ทางฟาร์ม ตอบนะครับ ก็เลยหยิบยกคำถาม ที่หลายคนสงสัยมากนะครับ เกี่ยวกับแม่ไก่ไข่นะครับ เนื่องจากทางฟาร์มนะครับส่งลูกไก่ให้ส่งแม่ไก่นะครับ ให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ถามบ่อยมากว่าไก่พันธุ์ที่เราส่งให้ มันสามารถฟักเป็นลูกเจี๊ยบได้ไหมอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือสายพันธุ์ที่ทางฟาร์มส่งให้ลูกค้านะครับ จะเป็นสายพันธุ์ไฮบริดนะครับไฮบริดคือการที่เขา ทดลองผสม ให้ทนต่อสภาพอากาศเมืองไทย แล้วก็ออกไข่ได้ดีนะครับ ทีนี้สำหรับคำถามนี้นะครับ ถามว่า แม่ไก่ สามารถ ออกไข่แล้วสามารถเอาไปฟักเป็นตัวขยายพันธุ์ได้ไหมนะครับ เขาสามารถฟักเป็นลูกเจี๊ยบได้นะครับ ถ้า ไข่นั้นได้รับการผสมเชื้อจาก พ่อไก่นะครับ คือไก่ตัวผู้นะครับ ไก่ไข่เนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีตัวผู้เข้ามาผสมนะครับ เขาจะเป็นไข่เขาเรียกว่าไข่ลมนะครับไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับ ไข่ที่เขาขายกันตามห้างนะครับเขาเรียกว่าไข่ลมไข่ไม่มีเชื้อก็คือจะไม่มีตัวผู้ผสมนะครับ พวกนี้เวลาเอาไปฟักมันจะไม่ฟักนะครับ ถ้าไปฟักตู้อุณหภูมิก็จะเน่าแล้วก็เสียหายไปเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าไก่ไฮบริด ที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ มีตัวผู้ก็คือเอาตัวผู้อาจจะเป็นตัวผู้พันธุ์แท้หรือสายพันธุ์อะไรก็ช่างนะครับ เข้ามาอยู่ด้วยนะครับ จะมีการผสมพันธุ์เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ มีการผสมพันธุ์กับแม่ไก่ไข่ที่ออกมา จะเป็นไข่ที่มีเชื้อนะครับ มีเชื้อตัวไข่ที่มีเชื้อที่ถูกผสมพันธุ์จาก พ่อไก่เนี่ยสามารถเอาไป ฟักได้นะครับฟักเป็นลูกเจี๊ยบ แต่ทีนี้ตามพฤติกรรมของ แม่ไก่ไข่นะครับ เขาจะไม่กกไข่นะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเอาไปฟักจริงๆเพื่อนๆต้องเอาไปฟักในตู้ฟักไข่ หรือไปให้แม่ไก่บ้าน ฟักนะครับ ทีนี้ ประเด็นต่อมาคือไก่พันธุ์ไฮบริดเนี่ยนะครับ เวลา ถึงเราจะเอาตัวผู้มาผสมแล้วว่า เป็นไข่ที่มีเชื้อแล้วนะครับ แต่เวลาฟักออกมาครับ ลูกเจี๊ยบเนี่ย เขาจะไม่เหมือนแม่นะครับ เนื่องจากแม่เขาเป็นไฮบริด การตัดแต่งพันธุกรรมเขาก็ ปรับปรุงให้ดีกับการออกไข่และสภาพ อากาศของเมืองไทยแล้ว พอลูกเขาออกมานะจะเพี้ยนทางพันธุกรรมนะครับ ก็เรียกว่าพันธุกรรมไม่คงที่นะครับ อาจจะโตช้าบ้าง มีโรคบ้าง หรือออกไข่ไม่เก่งเท่าแม่นะครับ อันนี้ก็คือคำถามที่เพื่อนๆถามมาก็คือเขาออกไข่แล้วก็ฟักไข่ได้ ถ้ามีไก่ตัวผู้มาผสมนะครับ จะเป็นไข่มีเชื้อ แต่ถ้าไม่มีตัวผู้ก็คือเขาอยู่คนเดียวเขาก็ออกอยู่ตัวเดียวเขาก็ออกไข่ได้นะครับ แต่จะเป็นไข่ลมนะครับ ไข่ลมก็คือไข่ที่เราเอามาทอดมาเจียวกันนี่แหละครับ ทีนี้สรุปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไก่ไฮบริดจากฟาร์มไปแล้วก็ พอมันออกไข่แล้วก็เอาไปฟักนั้น มันจะไม่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ ประเด็นแรก ทีนี้ถ้า เพื่อนๆเอาไก่สายพันธุ์ไฮบริดจากฟาร์มไปแล้วเอาตัวผู้ ไก่ตัวผู้นะครับ มาอยู่ด้วยแล้วก็ผสม เขาจะสามารถฟักเป็นลูกเจี๊ยบได้นะครับ แต่เขาจะไม่กกไข่ เพื่อนๆต้องเอาไป ฟักเองในตู้ฟักไข่นะครับ ทีนี้มีข้อแนะนำ จากฟาร์มนะครับ ถ้าสมมุติ เพื่อนๆอยาก จะฟักไข่หรืออยากจะขยายพันธุ์ทางฟาร์มแนะนำว่า ให้หา เขาเรียกว่าไก่พันธุ์แท้นะครับ ไก่ไข่พันธุ์แท้พวกโรดไอแลนด์นะครับ แม่ไก่ก็ต้องโรดไอแลนด์พ่อไก่ต้องโรดไอแลนด์นะครับ ก็มาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เขาจะผสมพันธุ์กันเป็นไก่มีเชื้อ แล้วก็ พันธุกรรมเขาจะนิ่งนะครับ นิ่งคงที่สามารถฟักได้ แต่เขาก็จะไข่ไม่เก่งเท่าพันธุ์ไฮบริดนะครับ สรุปตามนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ ขอบคุณครับ